สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับสองน้ำชาสาวภูไทเนาะหากะสิมีเวลามาถ่ายคลิปเพราะว่าหลายๆอย่างทุกคนยากไปเบิดก็เลยหากะสิมีเวลามาถ่ายคลิป ทุกคนผักเซนกะสิตายหมดเลย เก็บไว้แม่ค้าเขาเลิกแต่ตลาดตอนเที่ยงเขาสิมาซื้อเอาไปขัน ออดอกมาแล้วทุกคนหัวเมื่อวานนี้ไม่ได้เก็บเมื่อวานนี้เผาไปโรงเรียน มีมาเล่นนำ เข้าแล้วเบิดแล้ว อากาศหนาวก็เริ่มมาแล้ว ลมเย็นๆเลย มาเล่นก็กำลังเป็นมาน่ะมะเพ็ดผักบง ผักโบก็มีมีครบเบิด เซนก็มีข่อยงามแล้วทุกคนบอกเก็บหลายเทื่อแล้ว ได้ส่ำนี้แหล้วมื้อนี้ สิเอาไปติดเบิ่งว่าได้จักโลก็สิขายเนาะ เก็บไปนำลกหญ้าไปนำ ไม่ได้มีแต่ผักเซนมีผักกาดนำไว้กินได้สิบเอ็ดโลครึ่งเนาะมื้อนี้ได้สิบเอ็ดโล คลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะถ้าว่าผิดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าหากะเฮ็ดคลิป ฝากติดตามสองน้ำชาสาวภูไทในเด้อทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อบ๊ายบาย